สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บผักหวานกันนะคะ ผักหวานสวนแม่ถินนะคะ โอ้ย สวยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ยอดอ่อนๆอ่อนๆเลยนะคะ FC นี่นะคะ โอ้โห จะเก็บไปงานขาวดำของบ่าวต้นนะคะฝากป้าซอไปนะคะ นี่นะคะ ช่วยงานสักขาวดำของบ่าวต้นนะคะ พวกเราไม่ได้ไป พวกเราก็จะฝากไปนะคะ ฝากป้าซอไปนะคะ ป้าซอก็ สั่งซื้อหน่อไม้ด้วยนะคะ เขาก็เอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ ถ้วยพาเข้านั่นแหละ พาพระช่างหันฉัน นี่ ก็เอาไป โฮมกัน รวมกัน นะคะ
ได้เอาแล้วก็เอายอดอ่อนไง
ฝนตกผักหวานแตกยอด ลูกชายแม่ถินเก่งมากนะคะ ปลูกผักหวานสวนใหญ่มากเลยนะคะ ไม่รู้กี่ร้อยต้น
ร้อนเหรอ
โอ้ตัวนี้ยิ่ง สวยเลย นี่ ว้าว ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวก็ได้เยอะแล้ว อ้าวต้นนี้ โอ้ ยอดตรงนั้นสูงจังเลย มันถูกฝนเนาะมันก็เลย แตกยอดใหม่ สวยๆเลย ตัวที่แก่ก็แก่ไป ตัวที่แตกยอดใหม่ก็แตกเนาะ
เหี่ยวหมดแล้ว
โอ้ยตัวนั้นแตกขึ้นสูงเลย โอ้ ต้นนี้ ยอดอวบๆเลยเนาะ มันก็แก่ จะหมดแล้ว ยอดอ่อนๆมันก็เพิ่งถูกฝนนะคะนี่ ทีนี้สองต้นยังได้เยอะขนาดนี้เนาะ เราก็จะเก็บรวมๆกันนะคะ เก็บช่วยกันนะคะมีแม่พีนะคะ แม่ถินแล้วก็ย่าหนิงนะคะ มาเก็บผักหวานกันนะคะ มีถุงใส่หรือเปล่า
เอาไปใส่นู่น
โอ
เอาแล้วที่เราใส่ถุงกั้นล่ะ
ใส่ถุงกัน
ใส่นู่นนู่นนู่นมันร้อน
ใช่มันร้อน ไม่ไหวแล้ว น้ำก็หมดแล้วร้อนก็ร้อน ไปเตรียม ของกลับ
ยังอยู่
ผักหวานเราก็ได้แล้ว
ไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยวเอามารวมกันก่อน
เอาให้น้องกระดิ่งให้นี่
ร้อนมันร้อน
ร้อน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 
โอ้ยไป ร้อนมากเลยวันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมอีก
เอา
มันทั้งร้อนทั้งอ้าวฝนจะตกอีก ตอนบ่ายๆนี้ก็คงถึงขวบมันก็คงมาแล้วเนาะ มาลุ้นนะคะ โอ้ยหน่อไม้เรานู่น
เอาไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุงใส่แล้วถุงผักหวานนะ
หน่อไม้เรา นี่ ผักหวานเรา นี่นะคะ
หวานก็มี เอาใส่ถุงน้อยตอนนั้นบ่มันไม่มีบ่ถุงใหญ่ๆนะ
นี่ มันไม่ได้ถุงน้อย มันต้องเอาถุงใหญ่ใส่นู่นถุงใหญ่นู่น
ถุงใส่
นะคะ
มัน
เดี๋ยวก็จะเตรีย
ใส่ช่วยงาน
มของก่อนนะคะได้หน่อไม้ได้ผักหวาน
ย่าหนิงเอาไป
พอแล้วนะคะเตรียมกลับก่อนนะคะ
มีแค่นี้นะ
FC
เพราะว่ามัน
ค่ะกลับไปให้ป้าซอก่อนนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ มีหน่อไม้มีผักหวานนะคะขอบ